แม่นไม่ได้จันบอก นัวกว่านี้ เผ็ดกว่านี้ คือบอกพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว บ่หนักผงชูรสได้พี่น้อง อืม กับข้าวแซ่บมีปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาดุกตัวบางอย่าง เอาไปใส่น้ำมันซุปเปอร์เคียนเองพี่น้องอืม โอ้ยน้องคนนี้ก็เผ็ดเขาแสบนี่น้อง แต่ว่าน้องเพิ่น ถึกใจแม่ใจอยู่ จ้าพี่น้องแซ่บ ซุปหน่อไม้ อาหารแกะพี่น้อง เอาแม่ใหญ่คือว่าอาหารแกะ ซื้อเพิ่นมาพี่น้อง มันได้พี่น้องสามสี่สิบบาทได้หลายหลาย แต่ว่าซีมังกรว่า สิแซ่บบ่ แต่ว่าเที่ยวก่อนซื้อแกงหน่อไม้น้องเพิ่นมาก็แซ่บได้พี่น้องอืม เที่ยวนี้แต่อาจสิแซ่บเพราะว่าผักอันนี้อยากกินซุปบักเขือ ผักอันนี้อยากกินซุปบักเขือ ขออนุญาตกินมือเลยพี่น้องแซ่บ โอ้ ปาดบักเขือว่างั้นลืมมามาพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ แต่ว่าน้องเพิ่น พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ เพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่ง เพิ่นเขียนเองเผาเองเขียนเอง โอ้ยแซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำแม่ยายจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องมา กินข้าวกับคุณยายจันพ่อแม่ยายจันกินแต่ข้าวแล้วพี่น้องคำใหญ่ๆ ถูกใจแม่จันอยู่ แซ่บพี่น้องแซ่บ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องมา กินข้าวกับคุณยายจันพ่อแม่ยายจันกินแต่ข้าวแล้วพี่น้อง เพิ่นถ่ายรูปมาให้เบิ่ง เพิ่นเขียนเองเผาเองเขียนเอง โอ้ยแซ่บพี่น้อง มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวนำแม่ยายจันไอ้นี่พี่น้องเนี่ย สี่สิบบาท บ่ต้องย่างให้เสียเมื่อย กิน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าซีมมังกรว่า สิแซ่บบ่ แต่ว่าเที่ยวก่อนซื้อแกงหน่อไม้น้องเพิ่นมาก็แซ่บเด้พี่น้องอืม เที่ยวนี้ก็อาจสิแซ่บเพราะว่าแต่ว่าซีมมังกรว่า สิแซ่บบ่ แต่ว่าเที่ยวก่อนซื้อแกงหน่อไม้น้องเพิ่นมาก็แซ่บเด้พี่น้องอืม เที่ยวนี้ก็อาจสิแซ่บเพราะว่า ถูกใจแม่จันอยู่ แซ่บพี่น้องแซ่บ ผักอันนี้อยากกินซุปบักเขือ ทำยังไง อืม แต่ว่าหน่อไม้เพิ่นโอเคพี่น้อง หน่อไม้เคียนเอง ผักอันนี้อยากกินซุปบักเขือ เฮ็ดกับข้าว บ่หนักผงชูรสเด้อพี่น้อง อืม กับข้าวแซ่บ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ ขออนุญาตกินมือเลยพี่น้องแซ่บ โอ้ ปาดบักเขือว่าหันลืมเอามาพี่น้องทำยังไง มีปลาดุกตัวหนึ่ง ปลาดุกโตบางอย่าง แต่ว่าหน่อไม้เพิ่นโอเคพี่น้อง หน่อไม้เคียนเอง ผักอันนี้อยากกินซุปบักเขือ เฮ็ดกับข้าว บ่หนักผงชูรสได้พี่น้อง อืม กับข้าวแซ่บ แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ ผักมาเป็นสวน ผักเก็บอยู่ข้างบ้าน คือบอกพี่น้อง ไอ้นี่พี่น้องเนี่ย สี่สิบบาท กิน แต่ว่าน้องเพิ่น บ่ใส่ผงชูรสหลาย ทำยังไง ผักอันนี้อยากกินซุปบักเขือ บ่มีหยังนะคะ จะฝ่าเบื่อกันเด้อค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้กันแน่ <laughs> มื้อนี้ก็ได้ ซุปหน่อไม้พี่น้อง ขออนุญาตกินมื้อเลยพี่น้องแซ่บ โอ้ ปาดบักเขือว่าหันลืมมามาพี่น้อง แซ่บอยู่พี่น้องแซ่บอยู่ มันไม่ได้จันบ่ นัวกว่านี้ เผ็ดกว่านี้ ผักมาเป็นสวน ผักเก็บอยู่ข้างบ้านทำยังไง ขออนุญาตกินมื้อเลยพี่น้องแซ่บ โอ้ ปาดบักเขือว่าหันลืมมามาพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว บ่หนักผงชูรสได้พี่น้อง น้ำข้าวแซ่บ แต่ว่าน้องเพิ่นขออนุญาตกินมือเลยพี่น้องแซ่บ โอ้ ปาดบักเขือว่าหันลืมมามาพี่น้องเอาไปใส่ทำไมซุปเพิ่นเคียนเองพี่น้องอืม โอ้ยน้องคนนี้ก็เพกเขาแซ่บพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องมา กินข้าวกับคุณยายจันพ่อแม่ยายจันกินแต่ข้าวแล้วพี่น้องถึงใจแม่ยายจันอยู่ แซ่บพี่น้องแซ่บ